แพ้ทันทีนะครับในรุ่นนี้นะครับ หนึ่งร้อยเมตรหญิง และชายนะครับระดับป สี่ ถึงป หก หนึ่งร้อยเมตรหญิงและชายป สี่ ถึงป หกส่งตัวทัพนักกีฬาตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราจับเวลาไปแล้วหนึ่งวินาที เริ่มหนึ่งวินาทีแล้วนะครับถ้าท่านยังไม่ส่งตัวนักกีฬามา เมื่อครบหนึ่งร้อยวินาทีเราจะปรับแพ้ทันที มาแล้วมาแล้วไอ้ส้มส้มมันแซงส้มมันแซงขอให้ล้มทีเพื่อมันโกงเพื่อน ล้มไหมไม่ล้มล้มไหม เอาเหลืองเอาเหลืองทำไมเหลืองทำไม เอาเหลืองเข้าที่สอง
อ้าว
เขียวเอ้ยเขียว
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ
วิ่งเข้าเส้นชัยไปเลยลูกไม่ต้องมาสตาร์ทใหม่
มันคืออะไรวะเนี่ย
วิ่งแล้วจะวิ่งอีกรอบลูกไม่ไม่ได้แล้วลูกไม่มีคู่แข่งแล้วลูก สุดยอดนะครับสุดยอดนักกีฬาคนนี้เรา